โย อยู่กับผม บอล คลิปนี้อยู่กันในเกม Jack in the Box เกมนี้เป็นเกมแนว Horror ที่มีเนื้อเรื่องก็คือ ลูกชายของคุณได้พบ อะไรวะ ได้ เออ ได้พบเพื่อนในจินตนาการ แต่คุณได้มี คุณได้มีความรู้สึกกลัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องอะไรเนี่ย เออ ประมาณเรื่องอะไรอะไรเนี่ย เกมนี้เป็นเกมสั้นนะครับ ในรูปแบบ ทรี ดี ใช้เวลาเล่นแค่ ห้า นาทีและเสร็จเลย แล้วก็พื้นฐานเกมนี้มาจาก Creepypasta อันนี้ผมไม่รู้นะครับ Creepypasta คืออะไร หรือว่าว่ามันว่า Creepypasta นี่เป็นหนังหรืออะไรวะเนี่ย เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลหลังหลังจากเล่นเสร็จเนี่ย เออ Character Language Jack Language Jack อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครใน Creepypasta นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดี แต่ผมไปหาข้อมูลแน่ คุณดาวน์โหลดเกมนี้ฟรีหรือ Donate เพื่อสนับสนุนเขาได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า Start ลูกชายของผมเจมส์ก็ได้พูดถึงตัวตลกที่มีชื่อว่า
เป็นลูกชายของแจ็ค
Laughing Jack
อ่า โอเค เดี๋ยวผมใส่ซับให้นะ
ผมเชื่อว่ามันเป็นแค่เพื่อนในจินตนาการเหมือนครอบครัวคนอื่นที่เขาพูดกัน ตั้งแต่วันนั้นที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ครั้งแรก
เพราะเพราะว่าผมลอง ผมลองแปลเองนะแต่มัน
มันก็ได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นมา
ยังไงไม่รู้
และผมได้เกิดฝันร้ายที่เสมือนจริงมากเลย แต่ทุกๆอย่างก็กลายเป็นขาวดำ อะไรนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นขาวดำงั้นเหรอ เฮ้ย ตอนนี้อยู่ในเกมแล้ว โอ้ เมาส์ช้ามาก แต่ก็ไม่เป็นไร ได้อยู่ เออมันรู้สึกเหมือนอยู่ เอ่อ ไม่ใช่อยู่ดิ มันคือทีวี ทีวียุคขาวดำอะนะ โอ้โห เสียง เสียงดังมาก ไม่เป็นไร แต่ก็ถือถือว่าได้อยู่ เพราะว่าปรับ ปรับสุดอะนะ คือตอนนี้เราอยู่ไหนเอ่ย ตัวนี้อะไรวะเนี่ย คืออะไรเอ่ย ทำไมถึงเก็บไม่ได้ มันถึงเก็บไม่ได้ โอเค กดชิปวิ่งได้ ลืมไปเลยว่ากดชิปวิ่งได้อันนี้ คือเราอยู่ส่วนสวนสนุกก่อหรือว่าสวนเด็กเล่น
เออ ตอนวิ่งมันโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกอะไรแบบนี้ผม ถ้าทำให้มึนหัวผมต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้กล่องอะไรวะเนี่ย เชื่อมต่อ Handle machine อะไรวะ ที่หมุนหมุนมันหายเหรอ Handle is machine เอาเมื่อกี้สว่างอยู่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เปิดแล้วเหรอ เปิดให้บริการแล้วเพ่ ใช่ไหมอ่ะ คือ เอาเปิดหมดเลยนี่หว่า เมื่อกี้ปิดไม่ใช่เหรอ โอ้โห สวนสนุก สนุกหาแขน โอ้ อ่า แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง โอเค เออ ดีก็ดีขึ้นเยอะอันนี้ เออ ไม่ต้องโยก <laughs> นี่ไง handle โอเค พอดีนะที่เจอก่อน ไปใส่ handle handle เดี๋ยว เออ handle ไม่ใช่ handle คืออันนั้น อะไรอะ ขาวๆ ลูกตางั้นเหรอ สวัสดีครับพี่ มองอยู่ มอง มอง ไม่จริงนะ มองงั้นนะ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยลูกตาอย่างเดียวเลยนะ ฮะ ใจเย็นครับ ผมอยู่บนเวทีตอนนี้ โอ้โห หมุนเมาส์ช้ามาก เออ โอเค หมุนก็ได้ เตรียมใจเลยนะครับ เตรียมใจเลย ว้าว ฮะ อะไรอะ ว้าว เมื่อกี้น่า น่าจะไม่ใช่ของจริงนะ อะไรนี่ ห้องอย่างใหญ่เลย เปิดประตู โอ้ มืด โอ้โห ห้องอะไรวะเนี่ย นี่ นี่อะไร รถของเล่น อืม อืม วิ่งเลย วิ่งใส่เลย วิ่งใส่เลยเลยพี่ เอ้า teleport อ่ะ เฮ้ย เสียงเพลงอะ อืม เฮ้ย ทางออก เฮ้ย นั่น นั่นนั่นใครวะนั่นน่ะ ฮะ ตุ๊กตา ไม่ใช่ตุ๊กตาดิตัวตลกเออ อะไรนี่ ฮะ อะไรเสียงเข้าของแตกกระจายนี่คืออะไรเนี่ย ต้องหา มีด ไปหยิบมีดไปหยิบมีด มีดอยู่ในห้องครัวแน่เลย คือทำไมมัน โอ้โห มีดมีดมีดนี่ไงมีด มีด ใครนะ ไอ้จริง โจรกันเหรอ มัน เปิด เปิด นี่ เอ้าก็ไม่ไม่มีใครนี่ แล้วเสียงมาได้ไง แล้ว รอยเลือดมันคืออะไรไม่ใช่ดิรอยมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ แล้วกล่องนี้มาจากไหน รูปแกะ ขัดจังหวะ อ่ะ นั่นหาย ชื่ออะไรนะแรงแรงเกวดเนี่ย ลัง ลังเกวดแจ็ค นี่ไง ตัวจริงมาแล้ว
ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ฝันร้ายอีกต่อไป
นี่ไม่ใช่ฝันร้าย Jack in the Box สร้างโดย Unity ทรี ดี เอ้ยใช้สร้าง ทรี ดี เออ โอเค ถือว่าสุดยอดไม่ใช่เล่นเกมห้านาที
งั้น เจอกันใหม่ครับผม